เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะแมกก็กับเกม Fc online นะครับ นี้เราจะมาสรุปผลประกอบการ ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับ M น่าจะได้มากี่ M นะครับไปดูกันนะว่าเราได้มากี่ M กันนะ โอ้สามอันนี้ก็เท่าไหร่แล้ววะ จากแสนสองครับตอนนี้นะ แสนสองนะจะเป็นกี่ M ครับ หกพันนะร้อยห้าสิบชิ้นแรกนะ เอ่อเดี๋ยวบอกก่อนนะมันจะมาจาก กิจของ Monthly Mission ล้วนๆแล้วก็จะเป็นการ จบฤดูกาลของแรงนะแล้วก็ อะไรอีกอะ ก็แบบเราเป็นว่าประมาณนี้แต่หลักๆก็น่าจะเป็นเอ่อ Monthly Mission นะครับ จะเยอะเยอะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดรวดเดียวกันเลยนะ เจ็ดสิบห้ารวมๆแล้วประมาณสองร้อยยี่สิบกว่าชิ้นนะครับ สำหรับเงินนะ เท่าไหร่เมื่อกี้แสนสองหมื่นใช่ปะ สี่ห้าหมื่นผมว่าโอเคแล้วนะ โอ้ยมีว่ะถึงว่ะ ห้าหมื่นกว่า หกหมื่นได้อะ โอ้เกือบเจ็ดหมื่นนะ รวมแล้วนะ รวมรวมของก่อนกับรวมอันนี้ประมาณเจ็ดหมื่นสองพัน เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าเดือนนี้ก็คุ้มอยู่นะไอ้พวกนี้ไม่น่าไม่ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่อ่ะลองไว้เล่นๆดีกว่านะ แต่ผมว่าก็น่าจะเพิ่มไปสักสอง สองแสนสองแสนพันประมาณนี้ไม่น่าเกินเยอะกว่านี้หรอกครับเพราะไอ้พวกนี้ไม่น่าจะได้เยอะอยู่แล้วนะ เออก็ โอเคนะครับอ๋อแล้วก็เดี๋ยวเรา จะไปเปิดการ์ดด้วย นี่ไหมวะเนี่ยมีลุ้นบอกแปด ใช่ไหมอ่ะ ขอเช็คแป๊บนึงนะครับคนดูขอเช็คก่อน เดี๋ยวก็รอไปแป๊บนึงนะโอเคการ์ดใบนี้ ใบนี้ครับสำหรับลุ้นบวกแปด แล้วไปใน เดี๋ยวดึงดึงเวลาก่อนดึงเวลาก่อน ดึงเวลาก่อนนะครับ เอ่อ ลุ้นบวกแปดจะมีปีแคป บี ที บี เชลซี แอล เอฟ เอ เอส พี แอล อยากน้อยขอไฟแล้ววะ มา สามนาทีกว่า สามนาทีสามสิบเดี๋ยวค่อยเปิดขอดึงเวลาสักนิดนึงขอยืดเวลาหน่อย ทำใจรอก่อนนะ ฮึบ ฮึบ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ไปครับพี่ ไปครับขอแบบเชลซีบวกปงบวกแปดได้ปะ ขอแบบบวกแปดได้เล่นนะไอ้ บี ที บี ครับตัวอะไรไฟหรือเปล่า โอ้ไฟเย็นยังกากแน่นอนบวกเจ็ดด้วย ไอ้อาเดชิโกโอ้โหเฮ้ยไม่ได้เห็นลุ้นบวกแปดกับเขาบ้างเลยวะ
มึงเป็นใคร
ไม่ได้บวกปงบวกแปดกับเขาบ้างเลยว่าคนอื่นเขาได้สองสามแสนได้สองพันกว่า รวยแกเลย เฮีย ร้อยสิบเอ็ด สองพันเอ็ม เอาละครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ผลประกอบการดีๆในการสายฟรีดองการ์ดนะครับ นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะ